สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้อยู่ในหมวดของหามาฝากนะครับ เป็นเลขจากหลายๆอาจารย์เนาะ ที่เฮาตามๆกันมานะครับ บางอาจารย์ก็เดินดี บางอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งเอามาลงนะครับ บ่แม่นอาจารย์ใหม่ดอกเป็น เป็นงวดแรกๆเนาะที่เอามาลงแล้วกันนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่อาจารย์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันครับพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง มามาเบิ่งเจ้าแรกครับ เป็นของแอดยืนนะครับ อาจารย์ยืนเนาะในงวดที่ผ่านมาเข้าห้าศูนย์นะครับ บัดนี้ ของงวดนี้เนาะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เลขหลายกว่าเก่าคักอยู่เด้เนาะ เพิ่นว่าไม่ต้องกลับนะครับ มีสามสิบหกชุดนะครับ แคปหน้าจอไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มามาเบิ่งต่อมาครับ ของทิดท่าตะโกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเขาลางเนาะห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นหลายๆงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี่เขาตะเลขเด่นเนาะสิบเจ็ดมกราเข้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็สองมกรานี่เข้าห้าหนึ่ง เลขเด่นนี่มาตลอดเลยนะครับบ่บนกับล่างเนาะงวดนี้ให้เด่นหกกับห้านะครับหกกับห้า จัดชุดไว้นะครับมีหก สอง หก สี่ หก แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้านะครับ มาต่อมาครับ แอดมินอุนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย อ่าก่อนที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ ก่อนก่อนหน้านั้นไปอีกเข้าสามตัวนะครับบัดนี้พอหลังจากเข้าสามตัว ผมก็เลยเอามาลงตั้งแต่งวดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หาหนึ่งเนาะ เข้าหาหนึ่งล่างนะครับ แล้วก็ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นเลขแปดนะครับมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม นะครับ ต่อมาครับ <coughs> อันนี้ของเส้นหมี่นะครับสิบล่าง สิบล่างสูตรนี่ ไปเข้าหลักหน่วยสองงวดแล้วนะครับไปเข้าหลักหน่วยสองงวดแล้ว งวดนี้เนาะสิบล่างเพิ่นมี อ่าเก้า หนึ่ง สองนะครับเก้า หนึ่ง สอง เป็นสูตรสิบล่างเนาะแต่ว่าไปเข้าหลักหน่วยสองงวดละ ต่อมา หน่วยล่างนะครับอ่าไอสูตรหน่วยล่างนี่มาหลักหน่วยอยู่นะครับสองงวดแล้วเนาะ อ่ามาเบิ่งของงวดนี้ครับงวดนี้มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาครับ <coughs> เป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ บ่เข้ามาสองงวดแล้วเนาะ งวดนี้มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับในงวดที่ผ่านมาเพิ่นเด่นเลขหาอยู่เนาะแต่ว่าหาศูนย์บ่มีนะครับ ต่อมาครับ <coughs> มาน้อยคอยรักนะครับงวดที่แล้ว ให้บนหาศูนย์เนาะไปออกล่างนะครับ ส่วนข้างล่างบ่เข้านะครับแล้วก็หนึ่งกุมภาเนี่ย บ่เข้านะครับบ่เข้าจักอย่าง มามาเบิ่งของงวดนี้ครับฝั่งขวามือนะครับ บนชุดสรุปเนาะผมสิอ่านเฉพาะสองตัวนะครับ มีแปดสาม ศูนย์สาม เจ็ดสาม เก้าสามนะครับ ล่างชุดสรุปก็จะมีสามสอง สี่สอง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แล้วก็ล่างแขนแขนเพิ่นให้สามสองตัวเดียวนะครับ มาต่อมาครับ <coughs> แอด wut นะครับ เขามาสองงวดคือกันเนาะเขาโตกันนะครับเขาโตกันมาสองงวดแหละ เลขเด่นกับเขานะครับงวดนี้เลขเด่นเนาะมี เด่นหนึ่งนะครับรองเก้ากับสอง จัดชุดไว้นะครับมีเก้าหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับตัวกันมีเก้าสอง แปดหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ ต่อมา โอเคลอตเตอรี่นะครับสิบเลขฮิตนี่มาดูอยู่เนาะพี่น้อง ในงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ เลขต่างๆในรายละเอียดกับเข้าเจ็ดสิบเจ็ดปีวันทหารผ่านศึกเนาะ งวดนี้สิบเลขฮิตนะครับมีห้าเก้า เจ็ดเก้า สองแปด หกแปด เก้าเก้า เจ็ดหก เจ็ดสอง ศูนย์เก้า เจ็ดสาม ห้าห้านะครับ งวดนี้ถ้าเบิ้ลก็ มักหาหานะ ต่อมาครับของมะยมแดงนะครับ ให้เด่นเลขเจ็ดเด่นเจ็ดกับแปดเนาะเด่นคักๆคือเลขเจ็ดนะครับจัดชุดไว้มีเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดสาม ชอบเจ็ดเก้านะครับ ต่อมาของหนุ่มนาว่านะครับชุดวัดดวงเนาะมีหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับเลขสองตัว เลขสามตัวให้หกหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ต่อมาครับของ อาจารย์เวียงพิงนะครับเด่นบนล่างนะครับมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สองศูนย์ สองสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะครับ ต่อมาครับอันนี้ซองถูกโฉลกนะครับ เข้ามาสองงวดต่อกันเนาะ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้างวดนี้ให้เจ็ดหนึ่งกับหกสี่นะครับเจ็ดหนึ่งกับหกสี่ ต่อมาครับอันนี้แต้มล่างนะครับของอาจารย์วิรัตนะครับ แต้มล่าง งวดนี้มีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ต่อมาครับครบล่างนะครับครบล่าง งวดที่แล้วบ่เข้านะครับมาบ่ครบเนาะมาเลขหาตัวเดียวเลขศูนย์บ่มานะครับ เลขศูนย์บ่มี นะ งวดนี้ มีหกเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งสองนะครับ ต่อมาครับ ของชุดนี้เนาะล็อกหลักสิบนะครับในงวดนี้มีหกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด อ่าสิบบนนะครับสิบบน ต่อมา อันนี้ก็ อ่าเป็นเลขเด่น หลักสิบกับ หลักร้อยเนาะส่วนมากเขาหลักร้อยนะครับ แปดเจ็ดหกห้านะครับแปดเจ็ดหกห้า ต่อมาครับ ของแอดกลมเนาะ อ่า เพิ่นให้เด่นเลขเก้ากับเลขห้านะครับ ข้างบน เลขวิ่งนะครับ เก้ากับห้า ห้าห้าเก้าเก้าเนาะ อาจสิเบิ้ลก็ได้นะ หลายๆอาจารย์ให้เลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ต่อมาครับของชัยชุมแพนะครับ เด่นล่างเนาะ เด่นล่าง มีผิดจะงวดงวดหนึ่งเนาะ ผิดงวดหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ งวดนี้มีสาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ ห้า หก ต่อมาครับ อันนี้ แอดรัชนกแกจับเนาะ เอาของเส้นหมี่กับอาจารย์ชัยชุมแพนะครับ มาร่วมกันนะครับ กสิมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก นะครับ ต่อมาครับของแอสโซยุนะครับ สิบหน่วยบนนะครับ งวดนี้มี แปด หนึ่ง สี่ นะครับ แปด หนึ่ง สี่ ต่อมาครับ อันนี้ เด่นล่างเนาะของแอดกลมนะครับ ให้สามกับหกนะครับ สามกับหก ต่อมาครับของแอดยืนนะครับ หน่วยล่าง เพิ่นให้ ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เก้า นะครับ เอ๊ะ ขับไข่ขับค่าวัดลงไปแล้วเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เก้า นะครับ สิบล่างมี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ต่อมาครับ จากเพจเว้าไปจ่มไปเนาะ ผมบ่ได้ตามนะครับ มีคนเฮ็ดสถิติไว้เนาะ ว่าเขามาสามงวดแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นศูนย์กับแปดนะครับ ถ้าศูนย์มาเนาะ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เลขสามตัวคือ สอง ศูนย์ เจ็ด ถ้าแปดก็จะเป็น แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า นะครับ เลขสามตัวคือ สอง แปด สอง สอง แปด สอง สอง แปด ห้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับ สาย รูดเนาะใบนี่นี่เลขล่างเข้ามาเจ็ดงวดแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อแต่ว่า เพิ่นบ่ได้วงไว้นะครับ เข้าเลขศูนย์เนาะ งวดนี้ ชุดเต็มๆนะครับมีหนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับเด่นล่างเนาะหนึ่ง สาม สี่ ห้าเน้นหนึ่งกับสี่นะครับ เน้นหนึ่งกับสี่ เข้ามาเจ็ดงวดแล้วเนาะ บนหนึ่งกับสี่เด่นทั้งสองตัวนะครับแล้วแต่ผู้มักเลย หาเลขอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีนะครับ